枯れない強い想いで輝くプライド、運命に抗ってゆけ。
ตอนที่7อย่างที่คิดมองไม่เห็นเลยแฮะ ถ้าอันนี้ยังมองไม่เห็นแล้วก็งั้นไม่ว่าจะทำยังไงก็อาจมองไม่เห็นละมั้งครับ มาเลยเห็นสินะ
ค่ะ หนูเห็น นี่ ตอนที่รวมพลังเวทอยู่ ฉันสัมผัสได้หรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพลังเวทกำลังมา
ร้อนนิดหน่อยแฮะ แต่ไม่ถึงขนาดเผากันได้สินะ ถ้าเพิ่มพลังเวทไปเรื่อยๆ มันจะเป็นเหมือนกับเล่นไหมนะ
ก็อาจจะพูดอย่างนั้นไม่ได้เต็มปากเท่าไหร่นะกอบลินตัวนั้นอาจจะเป็นกรณีพิเศษก็ได้ หรือก็คือไม่มีใครมั่นใจได้สินะ คุณพ่อครับเพิ่งคุยกันไปเมื่อวานยอมรับได้เรื่องเหมือนกันนะครับ ก็เพราะพ่อเชื่อในตัวลูกก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องสงสัยตัวลูกนี่เพราะงั้นก็อยากรู้ให้ละเอียดเลยแหละนะ ยิ่งไปกว่านั้นไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่สนใจในสิ่งที่ลูกสนใจหรอกนะ คิดว่าเป็นความต้องการในวัยเด็กของพ่อเท่านั้นแหละ แต่ก็น่าดีใจที่เขาให้ความสนใจถึงขนาดนี้ แล้วเรื่องที่ทำตอนนี้มันถึงแค่นี้จุดนี้ใช่ไหมน่าเสียดายนะครับ แต่ว่าก็มีสิ่งที่อยากจะลองทำอยู่เหมือนกันนะครับ จีออนพ่อจุดไฟเลยนะ รบกวนด้วยครับ
เหมือนท่านพ่อจะตื่นเต้นมากเลยไม่ใช่หรอนั่น
คุณพ่อน่าจะชอบทดลองเหมือนกันละมั้ง ขอบคุณครับคุณพ่อทั้งสองคนช่วยอาหารหน่อยนะครับ รวมพลังเวท ไม่แล้ว จีออน <sighs> ขอบคุณครับพ่อโถเอ้ยอันตรายไม่ใช่หรือไงทำอะไรลงไปเนี่ยไม่นะน่าอายจริงๆ
เมื่อกี้มันอะไรกัน ไฟมันกลายเป็นสีฟ้านะ
การตอบสนองของพลังเวทฉันสงสัยนะว่ามันจะใช้ได้ผลกับสิ่งมีชีวิตเท่านั้นหรือเปล่า ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงถ้าสัมผัสกับพวกปรากฏการณ์ทางธรรมชาติน่ะผลลัพธ์ก็ตามที่เห็นเมื่อกี้เลย อย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นมันก็ตอบสนองกับอย่างอื่นด้วยสินะน่าจะนะครับ เห็นกับตาขนาดนี้ก็ต้องเชื่อแล้วล่ะนะ สิ่งที่เชอออนพูดเป็นความจริง
เหมือนกับเข้าใจกันแค่สองคนเลยนะ
มันไม่ได้ออกมาจากความว่างเปล่าเหมือนไฟมาติดที่พลังเวทที่เรารวมไว้ตรงมือ อย่างนั้นก็หมายความว่า ถ้าไปต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะปล่อยไฟเบอร์บอลได้ก็ได้ วันต่อมา ไปแล้วนะคุณพ่อ จัดไปได้ทุกเมื่อ ร้อน เอาฮึบ อุณหภูมิไม่เปลี่ยนไป ควันเป็นสีดำและสีเทา แต่ไฟเป็นสีน้ำเงิน เพิ่มไฟให้ที พอจะเพิ่มฟืนเข้าไป ดีละ เตรียมให้เรียบร้อยแล้ว ร้อน
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ นายสามารถใช้เวทมนต์กับไฟได้จริงๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะให้ดูหลังจากนี้แล้วกันนะ คุณพ่อบอกว่าห้ามทำถ้าเขาไม่อยู่ด้วย
คุยกับท่านเกวนแล้วสินะคะ
ก็เลยกลายเป็นว่าคุณพ่อมาช่วยผมนี่แหละ
งั้นเหรอ ท่านเคยเป็นคนที่ทำความเข้าใจและยอมรับได้สินะคะ วันนี้มานี้ไม่หยุดหรอคะ
ใช่ เธอกำลังฝึกดาบอยู่คนเดียว
หายากนะ ปกติเธอพูดเสมอว่าจะอยู่ข้างชีออนตลอดนะคะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่เธออยู่ที่นี่ทุกเวลาอยู่แล้ว
แต่จากที่ฉันเห็น ฉันแปลกใจมากกว่าที่เห็นพวกเธออยู่ด้วยกันตลอดนะคะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องที่เกิดเมื่อ2 วันที่แล้วก็ได้ค่ะ
ใช่
เด็กผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งได้ตัดสินใจด้วยตัวเธอเองแล้ว เธอก็มุ่งมั่นอยู่กับมัน มันเป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนใจเธอได้ในตอนนี้ค่ะ
ขอโทษแทนเธอด้วยนะ
นายเข้าใจผิดแล้ว นั่นมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเธอต่างหากค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะช่วยนาย เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ดีนะ
เธอพูดถูกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะเป็นข้างเดียวกับเธอตลอดไป ใน1 เดือนผมเจอบางอย่าง ในขั้นออร่าเวทมนต์แม้จะสัมผัสไปที่ไฟ ตัวไฟที่ติดมาก็ยังเป็นสีแดง แต่เมื่อรวมพลังเวทไปจุดๆหนึ่ง ความเข้มของไฟมีความเปลี่ยนแปลงไป พลังเวทสามารถปล่อยจากร่างกายสู่ถุงมือและชุดส่วนอื่นได้ แม้ว่าฉันจะไม่ได้สัมผัสกับไฟ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นมากพอ พลังเวทก็ทำให้ไฟติดได้ แต่ว่าความอันตรายของวิจัยเวทมนต์ไฟมันมากเกินกว่าจะฝึกเพื่อใช้ทั่วๆไป จีออน พ่อคิดว่าการทดลองพวกนี้มันค่อนข้างมีความหมายเลยนะ แต่พ่อไม่เห็นรู้สึกว่าจะให้มันทำงานต่อไปยังไงได้เลย ผมเห็นด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะสามารถยิงไฟออกไปแบบเสถียรเสถียร มันคงจะดีถ้ามีถุงมือกันไฟแหละนะ
ลูกบอลแสงที่มาจากปลาเท้า มันเป็นลูกบอลพลังเวทใช่ไหมล่ะคะ ถ้านายสามารถทำแบบนั้นได้ นายก็จะสามารถเคลื่อนย้ายให้ไฟออกมาจากมือนายได้ค่ะ
ใช่ ผมกำลังคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ทำไม่ได้นี่สิ
เอ๋ดิฉันทำได้นะ
ยังไง เธอทำได้ยังไง แล้วเธอสามารถทำได้นานแค่ไหนแล้ว
ดิฉันก็ฟังมาจากวิธีที่นายทำ และเมื่อดิฉันลองทำด้วยตัวเอง ดิฉันก็ทำได้เลยนะคะ ดิฉันคิดว่ามารีก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดิฉันคิดว่านายสามารถทำได้สำเร็จแล้ว แน่นอนเหมือนกันไซอีกค่ะ ครั้งต่อไป ดิฉันจะบอกนายทันทีที่พบพิธีนะคะ
นั่นช่วยได้มากเลย นั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าใครๆสามารถทำได้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันก็ควรจะสามารถทำได้ดีเหมือนกัน เธอทำให้ดูอีกรอบที
นายจำเป็นต้องจับสัมผัสอย่างละเอียด ถ้านายหลุดโฟกัสนิดเดียว นายจะทำไม่สำเร็จค่ะ
มันดูเบาบางกว่าพลังเวทที่ผมทำได้อีกแท้ ราวกับว่าแค่กุมมือของเธอมาบาง ทำไมหลังจากที่เธอปล่อยบางแสงออกมา ยังมีพลังเวทเหลืออยู่ที่มืออีกนะ ไม่เห็นเลยแฮะ อ๋อ อย่างนี้สินะ แบบนี้
นายทำได้เร็วมากเลยนะคะ ทำไมนายสามารถทำได้ทันทีเลยล่ะคะเนี่ย
ผมควบคุมขนาดของพลังเวทที่ปล่อยออกมา ผมปล่อยพลังเวททั้งหมดรวมไว้ที่มือขวา แต่จริงๆ ได้เหลือพลังเวทไว้ส่วนหนึ่งที่ฝ่ามือ
พลังงานเป็นสิ่งจำเป็นในการปล่อยสินะคะ
เอาละ เราย้ำที่การวิจัยดีกว่า เอาละ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว จะเริ่มแล้วนะ ว้าว ไฟติดแล้ว โว้ว มันกำลังลอยอยู่ ดูนี่นะ นั่นมันที่จุดไฟแบบพกพานี่ เข้าใจละ ลูกติดไฟบนแสงด้วยตัวจุดไฟนั่นสินะ
มันสุดยอดมาก นักก็สามารถยิงลูกบอลไฟไปที่ไหนก็ได้สินะคะ
เนี่ยมันคือเวทมนต์สินะ <laughs> ผมใช้เวทมนต์อยู่ ในที่สุดผมก็สามารถใช้ได้ ผมทำสำเร็จ ลูกกำลังทำหน้าตาน่าขยะแขยงอยู่นะ ทำไมลูกทำหน้าแบบนั้นล่ะ
แม้ว่าทุกทีเขาจะชอบทำตัวสง่างามอยู่เสมอ
แม้ไม่มีเวทมนต์ในโลกแห่งนี้ แต่ผมเป็นคนเดียวที่ค้นพบเวทมนต์ ถึงแม้จะเป็นแค่ลูกไฟที่ลอยอยู่ ยังไม่ค่อยเป็นเวทมนต์จริงๆเท่าไหร่ แต่ผมก็อดทน เรามาเป็นเวลามากกว่า 30 ปีแล้ว เพื่อที่ใช้เวทมนต์ ก็ขอบคุณจริงๆ ต่างโลก
ตายแล้ว จีออน ลูกทำหน้าได้น่ารักน่าชังจริงๆ
คุณแม่ แม่ไม่เป็นไรแล้วหรอ แม่นำพักก่อนล่ะ
ไม่เป็นไรแล้ว สบายมาก ฟังเรื่องใบมนมาจากพ่อแล้วล่ะ ถึงแม้จะไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็เถอะ แต่ถ้าจีออนเจอสิ่งที่อยากทำแล้ว ก็ทำเถอะจ้า แค่ว่าจากนี้ไป ถ้าเจออะไรมาก็บอกกันด้วยนะ อยากจะช่วยด้วย แต่ถ้าช่วยอะไรไม่ได้ แค่ได้ฟังและรู้สิ่งที่ทำก็โอเคแล้วจ้ะ
ขอบคุณครับ ครั้งนี้จะทำตามนั้นแน่นอนครับ มาลีวันนี้ฝึกถึงเท่านี้ก็พอได้แล้ว
ยังไหวอยู่ จะฝึกจนกว่าจะถึงเวลากินข้าวเย็น ฝึกมากๆไว้ดีกว่า จะได้แข็งแกร่งขึ้น ท่านพ่อก็บอกเองไม่ใช่เหรอคะ
ก็บอกอย่างนั้นแหละ แต่ก็ต้องมีขีดจำกัดกันบ้าง เธออยู่ตรงนี้ทุกวันมาหลายทีแล้วนะ ถึงแม้จะฝึกดาบจบแล้ว แต่เธอก็ยังฝึกอยู่คนเดียวต่ออีก จากเหตุการณ์วันนั้น มาลีก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เรื่องนิสัยก็ยังเป็นปกติ แต่พอจะดาบเมื่อไหร่ เธอก็จะหมกมุ่นกับมันมากๆ นี่พี่ พอเขาพูดอย่างนี้แล้ว ได้เวลากลับ
เข้าใจแล้วล่ะ ถ้าทีออนพูดอย่างนั้นแล้วล่ะก็ เอาอย่างนั้นก็ได้
อย่าคิดมากเลยนะ มาลีกำลังค่อยๆยืนด้วยตัวเองอยู่ เป็นไปได้ไหมว่าผมถูกเกลียดซะแล้ว ไม่น่าใช่ ถ้าเผชิญหน้ากับเรื่องแบบนั้นจนถึงตอนนี้ ถ้าทำตัวเหมือนเดิมได้ก็แปลกละ ผมก็เหมือนกัน ตั้งแต่คราวนั้น เริ่มเกิดความคิดที่จะใช้เวทมนต์กับสารศูนย์เพื่อปกป้องครอบครัวและตัวเอง ขอบใจมาก ช่วยได้เยอะเลย เวทมนต์นี่สะดวกจริงๆเลยแฮะ ครับ ธรรมดากว่าที่คิดไว้ พูดอะไรของลูกนะ เรื่องพวกนี้ปกติมันทำไม่ได้หรอกนะ คนที่ใช้เปลวเพลิงได้ก็มีแค่ชิออนเท่านั้นแหละ พ่อคิดว่ามันเป็นที่สุดยอดมากเลยนะ ผมตั้งชื่อเวรนี้ว่าเปลวเพลิง หลังจากผมวิจัยทำให้ปล่อยไฟตรงออกไปได้สำเร็จ ต่อไปก็อยากใช้เวทมนต์จากมือเปล่าโดยตรงได้เลย เครื่องมือชิ้นนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถึงตอนนี้ทดลองที่เรียกว่าใช้เวทมนต์ให้ถึง10 นาทีจะทำได้แล้วก็เถอะ แต่เป้าหมายของผมไกลกว่านั้นเยอะ จะว่ายังไงดีล่ะ ผมอยากจะกลายเป็นผู้ใช้เวทมนต์ที่มาลังการนะสิ ยังไงก็เถอะพักเรื่องการวิจัยเปลวเพลิงไว้ก่อน หากถึงทางตัน ก็จะได้เผชิญกับสิ่งอื่นได้อีก นั่นคือวิธีการของผม
どんな痛みに触れたとしても変わらない飛躍。視界を広げて見つけた誓い。
抱いて曇りなき目で選んだ道を君につなぐから声を響かせて運命に抗ってゆけ。